จะเวียนหัวนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ ค่อยๆลุกขึ้น
Porly Review ซีรีส์สี่ใจฟินหวานดราม่าต้อนรับวาเลนไทน์ค่ะกับเรื่องนี้ปลูกรักพักใจใต้ต้นมะกอกขาวที่นำแสดงโดยเฉินเจ๋อหยวนรับบทเป็นหลี่จ้านอาสาสมัครกู้ระเบิดและเหลียงเจียรับบทซ่งหรานนะคะนักข่าวสาวมีทั้งหมด สามสิบแปด ตอนด้วยกันสามารถรับชมทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยได้ทาง iQIYI ที่ตัวเรื่องนั้นบอกเล่าเรื่องราวของการพบเจอกันผ่านลูกระเบิดและสงครามเมื่อนางเอกค่ะไปทำข่าวที่เมืองออเลียประเทศตงกัวและวันสุดท้ายที่กำลังจะเดินทางกลับนั้นนางเอกดันไปเหยียบกับระเบิดเข้าให้
อย่าขยับ
ที่บังเอิญพระเอกที่เป็นทีมอาสากู้ระเบิดนะแล้วก็เหล่ากองทหารเนี่ยกำลังจับโจรแถวนั้นอยู่พอดีก็เลยได้เข้าไปช่วยเหลือนางเอกค่ะแบบลุ้นระทึกมากถ้าพลาดก็คือตายเดสมอเล่แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็รอดมาได้แบบหวุดหวิด และนางเอกค่ะก็ได้เดินทางกลับประเทศจีนโดยสวัสดิภาพที่มันติดอยู่ตรงนิดนึงทุกคนที่ไม่ได้บอกลากับพระเอกอย่างชัดเจนอย่างเป็นกิจจลักษณะชื่อแท้ก็ไม่รู้ทิ้งไว้เพียงแค่รอยตาสายตาและความห่วงใยความประทับใจ และความสนใจใคร่รู้ในตัวพระเอกค่ะที่พอนางเอกนะกลับมาถึงนะก็ทำการค้นหาตามตัวจนเกือบจะถอดใจแล้วทุกคนมันหาไม่เจอข้อมูลมันไม่มีแต่ว่าคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอกเนาะพรหมลิขิตทำงานหนักมากค่ะสุดท้ายนางเอกก็ได้พบกับพระเอกอีกครั้งคราวนี้ก็รู้ทั้งชื่ออาชีพและรู้เบอร์โทรด้วยค่ะอย่างเดียวรู้ใจพระเอกค่ะที่เราก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อค่ะว่าจะเป็นยังไงเพราะทั้งพระเอกและนางเอกนั้นเลือกที่จะกลับไปที่ตงกัวท่ามกลางสถานการณ์สงครามอีกครั้ง